ลาทอเรีย ชุดทดสอบหาเชื้อไวรัสทางเดินหายใจแบบหลายสายพันธุ์ สามารถตรวจหาแอนติเจนของเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ และสายพันธุ์ บี เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ไวรัส อาร์ เอส วี ไวรัสอะดีโน สำหรับการทดสอบด้วยตนเอง ใช้สำหรับการตรวจคัดกรองเบื้องต้นเท่านั้น ส่วนประกอบของชุดทดสอบ ตลับทดสอบในซองแยกบรรจุ ไม้เก็บตัวอย่างที่ทำให้ปราศจากเชื้อในซองแยกบรรจุ หลอดที่มีสารเคมีสกัด ถุงขยะชีวภาพ กล่องบรรจุภัณฑ์ แท่นวางหลอดทดลอง คู่มือการใช้งาน อ่านคู่มือการใช้งาน เปิดฝาครอบฟอยล์อลูมิเนียมของสารบัฟเฟอร์สกัดออก ใส่สารบัฟเฟอร์สกัดลงในที่ตั้งหลอดทดลอง นำไม้เก็บตัวอย่างออกจากบรรจุภัณฑ์ สอดไม้เก็บตัวอย่างเข้าไปในรูจมูกเบาๆ ประมาณ หนึ่งส่วนสอง ถึง สามส่วนสี่ นิ้วขึ้นไปในจมูกของคุณ หมุนไม้เก็บตัวอย่างภายในรูจมูกโดยหมุนครบ ห้ารอบ ทำซ้ำขั้นตอนนี้กับรูจมูกอีกข้างเพื่อให้แน่ใจว่าเก็บตัวอย่างได้เพียงพอจากโพรงจมูกทั้งสองข้าง ใช้ไม้เก็บตัวอย่างอันเดียวกัน ใส่ไม้เก็บตัวอย่างลงในหลอดสกัด ผสมให้เข้ากันและบีบไม้เก็บตัวอย่าง สิบถึงสิบห้า ครั้ง โดยการบีบผนังหลอดกับไม้เก็บตัวอย่าง หมุนหัวไม้เก็บตัวอย่างกับผนังด้านในของหลอด ขณะนำออกพยายามให้ของเหลวออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ใส่หัวสำหรับหยดเข้ากับหลอดสกัด พลิกหลอดและหยดสารละลาย สาม หยดลงในแต่ละช่องตัวอย่างโดยบีบหลอดเบาๆ อ่านผลภายใน สิบห้า นาที ห้ามอ่านผลหลังจาก สามสิบ นาที สำหรับการทดสอบไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ บี ไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ผลบวก แถบสีหนึ่งปรากฏในตำแหน่งควบคุม ซี และอีกแถบสีหนึ่งปรากฏในตำแหน่ง เอ ผลลัพธ์คือพบแอนติเจนของไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ บี ผลบวก แถบสีหนึ่งปรากฏในตำแหน่งควบคุม ซี และอีกแถบสีหนึ่งปรากฏในตำแหน่ง บี ผลลัพธ์คือพบแอนติเจนของไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ บี ไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ และ บี ผลบวก แถบสีหนึ่งปรากฏในตำแหน่งควบคุม ซี และอีกสองแถบสีปรากฏในตำแหน่ง เอ และ บี ผลลัพธ์คือพบแอนติเจนของไวรัสไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ และ บี ผลลบ แถบสีหนึ่งปรากฏในตำแหน่งควบคุม ซี และไม่มีแถบสีปรากฏในตำแหน่ง เอ หรือ บี ไม่สามารถแปลผลได้ ไม่มีแถบสีปรากฏในตำแหน่งควบคุม ซี ไม่ว่าจะมีแถบการทดสอบปรากฏหรือไม่ก็ตาม ให้ทำการทดสอบที่ไม่ถูกต้องซ้ำด้วยตัวอย่างใหม่ อุปกรณ์ทดสอบใหม่ และสารทดสอบใหม่ ปริมาณตัวอย่างไม่เพียงพอ ขั้นตอนการดำเนินการที่ไม่ถูกต้อง หรือการทดสอบที่หมดอายุ อาจทำให้ผลการทดสอบไม่ถูกต้อง หากปัญหายังคงอยู่ ให้ติดต่อผู้จัดจำหน่ายในพื้นที่ของคุณ สำหรับการทดสอบไวรัส อาร์ เอส วี ไวรัสอะดีโน ไวรัสอะดีโน ผลบวก แถบสีหนึ่งปรากฏในตำแหน่งควบคุม C และอีกแถบสีแดงปรากฏในตำแหน่ง เอ ดี วี ผลลัพธ์คือพบแอนติเจนของไวรัสอะดีโน ไวรัส อาร์ เอส วี ผลบวก แถบสีหนึ่งปรากฏในตำแหน่งควบคุม C และอีกแถบสีแดงปรากฏในตำแหน่ง อาร์ เอส วี ผลลัพธ์คือพบแอนติเจนของไวรัส อาร์ เอส วี ไวรัส อาร์ เอส วี ไวรัสอะดีโน ผลบวก มีแถบสีหนึ่งปรากฏในบริเวณควบคุม C และมีแถบสีอีกสองแถบปรากฏในบริเวณ อาร์ เอส วี และบริเวณ เอ ดี วี ทั้งสองแห่งผลลัพธ์คือพบแอนติเจนของไวรัส อาร์ เอส วี และแอนติเจนของไวรัสอะดีโน ผลลบ มีแถบสีเพียงแถบเดียวปรากฏในบริเวณควบคุม C และไม่มีแถบสีปรากฏในบริเวณ อาร์ เอส วี หรือบริเวณ เอ ดี วี เลย ไม่สามารถแปลผลได้ ไม่มีแถบสีปรากฏในบริเวณควบคุม C ไม่ว่าจะมีแถบทดสอบหรือไม่ก็ตาม โปรดทำการทดสอบใหม่ด้วยตัวอย่างใหม่ อุปกรณ์ทดสอบใหม่ และน้ำยาทดสอบใหม่ ปริมาณตัวอย่างไม่เพียงพอ ขั้นตอนการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง หรือการใช้ทดสอบที่หมดอายุ อาจทำให้ผลการทดสอบไม่ถูกต้องได้ ติดต่อผู้จัดจำหน่ายในพื้นที่ของคุณ หากปัญหายังคงมีอยู่ สำหรับการทดสอบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผลบวก มีแถบสีสองแถบปรากฏบนเมมเบรน แถบหนึ่งปรากฏในบริเวณควบคุม C และอีกแถบหนึ่งปรากฏในบริเวณทดสอบ ผลลัพธ์คือพบแอนติเจนของไวรัสโควิด สิบเก้า ผลลบ มีแถบสีเพียงแถบเดียวปรากฏในบริเวณควบคุม C และไม่มีแถบสีปรากฏในบริเวณทดสอบ ไม่สามารถแปลผลได้ แถบควบคุมไม่ปรากฏ ผลจากการทดสอบใดๆที่ไม่มีแถบควบคุมปรากฏขึ้นในเวลาที่กำหนดจะต้องถูกทิ้ง โปรดตรวจสอบขั้นตอนและทำการทดสอบใหม่ด้วยชุดทดสอบใหม่ หากปัญหายังคงมีอยู่ ให้หยุดใช้ชุดทดสอบทันที และติดต่อผู้จัดจำหน่ายในพื้นที่ของคุณ หมายเหตุ ความเข้มของสีในบริเวณทดสอบอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารวิเคราะห์ในตัวอย่าง ดังนั้นสีใดๆในบริเวณทดสอบควรถูกพิจารณาว่าเป็นผลบวก โปรดทราบว่านี่เป็นการทดสอบเชิงคุณภาพเท่านั้น และไม่สามารถระบุความเข้มข้นของสารวิเคราะห์ในตัวอย่างได้ ปริมาณตัวอย่างที่ไม่เพียงพอ ขั้นตอนการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้อง หรือการใช้ชุดทดสอบที่หมดอายุ เป็นสาเหตุที่เป็นไปได้มากที่สุดที่ทำให้แถบควบคุมไม่ปรากฏ ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว การทำลายของเสียหรือสารอันตรายที่เกิดจากการทดสอบ ทำได้โดยการเติมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกลงในหลอดที่มีสารเคมีสกัดและชุดตรวจ และทิ้งหลอดที่มีสารเคมีสกัดและชุดตรวจลงในถุงพลาสติก จากนั้นมัดถุงให้มิดชิด พร้อมเขียนหน้าถุงว่า ชุดตรวจโควิด สิบเก้า ชุดตรวจไวรัส อาร์ เอส วี ชุดตรวจไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ และ บี หรือชุดตรวจไวรัสอะดีโน และทิ้งรวมกับขยะอื่น นอกจากนี้หากมีถังขยะสีแดงใกล้กับจุดที่ท่านใช้ชุดตรวจ ควรทิ้งลงในถังขยะสีแดง